อร่อยไม่อร่อยอะ
อร่อยอร่อยนิดหน่อย
อร่อย
อร่อย50
สวัสดีค่ะวันนี้เน่ก็จะมาทานอาหารไทยในฮ่องกงอีกแล้วนะคะ วันนี้ของเน่ก็สั่งเป็นข้าวคลุกกะปินะคะแล้วก็มีผัดไทยแล้วก็มีคอหมูย่าง ข้าวคลุกกะปินะคะ แปลกๆนะคะมีหมูหยองด้วยนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทานนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้เป็นผัดไทยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็คอหมูย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้นิดนึงคือมันจะมีหมูหยองอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็เป็นไข่ แล้วก็เป็นข้าวผัดอะค่ะผัดรวมมาเลยกับกุนเชียงเดี๋ยวลองทานดูค่ะ อุ๊ยมีหอมด้วยค่ะ <laughs> ทานแล้วนะคะ <laughs>
คิดว่าอร่อยไหมครับ คิดว่าอร่อยไหมครับ
คิดว่าไม่อร่อยอะค่ะ
คิดว่า real อาหารไทย
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อาหารไทยอันนี้เป็น ฮ่องกงสไตล์
ฮ่องกงสไตล์ Shit.
นี่ค่ะเดี๋ยวคุณสามีจะรีวิวเป็นตัวผัดไทยนะคะบีบมะนาวนิดนึงคุณสามีคะเชิญค่ะ
Let's try some pad Thai. Look okay.
อืม
Color looks good.
หน้าตาก็คือผัดไทยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวชิมค่ะมั่ม อืมเป็นยังไงคะ
อืม อืม
Speak ไทยค่ะ
อืม Quite good. คิดว่าอันนี้อร่อย
โอ้โอเค จริงๆเหรอโอเค try another dish please
อืม อืม
อร่อยนะคะอร่อยจริงนะ <laughs> กินใหญ่เลย <laughs> อันนี้คอหมูย่างนะคะ มากับน้ำจิ้มหวานนะคะแปลกๆนะคะ <laughs> จริงๆมันต้องเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่า โอเค
อืม A bit dry.
อืมโอเค
คิดว่าอันนี้นิดหน่อย dry คิดว่า
อร่อยไม่อร่อยอะ
อร่อยอร่อยนิดหน่อย
อร่อย
อร่อย50อร่อย
<laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยที่รัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ real อาหารไทย
<laughs> ไม่ใช่เรียวอาหารไทยเนาะโอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณทอมบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้นะคะ Thai Court อยู่ในฝั่ง New Territory นะคะ โอเคค่ะ
Thank you สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย